สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกุ๊กนะคะในช่อง chada chalida วันนี้นะคะเราจะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่ากุ๊กได้นี้มาทราน เป็นผักอบกรอบนะคะญาติให้มานะคะเป็น2รสชาติด้วยกัน ไปมีบรอกโคลีกับถั่วลันเตานะคะเดี๋ยวเรามาแกะนะคะเป็น unbox ว่า รสชาติเป็นไงนะคะนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้กินผักอบกรอบ ซึ่งผักอบกรอบตอนนี้นะคะเห็นเป็นกระแสใน TikTok นะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไง ทาดา ทาดาอันแรกนะคะจะเป็นบรอกโคลีทา ใส่มาเป็นกล่องน่ารักเลย นี่นะคะผ่านการกระแทกก็เริ่ม แตกบ้างแล้วแต่ว่าเสียงนี่คือกรอบมาก และอันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมกันทีเดียวเลยนะ ทะดำ เขาห่อมาอย่างดีมากเลยอะ ใส่กันกระแทกมาให้เรียบร้อย ไม่แน่ใจนะคะว่า ย่าซื้อจากร้านไหน เอามาฝากให้เราลองชิมทะดาม ทราง นี่นะคะ2กล่อง เป็นถั่วลันเตาและบรอกโคลี ทะดา เดี๋ยวเรามาลองชิมเป็นถั่วลันเตาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีสติกเกอร์เก็บ กลิ่นผักเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้อร่อยเลยค่ะ อร่อยมาก มันหวานหวานมีเหมือนกลิ่นวาซาบินิดๆด้วย อร่อย ต่อมานะคะเป็นบรอกโคลี ถั่วลันเตาหวานมาก แล้วก็มันๆนะคะ ต่อไปเป็นบรอกโคลี ทราดาม บรอกโคลีก็อร่อยค่ะ กรอบๆนะคะ แล้วก็ มีความหวานแต่ว่า ถั่วลันเตาหวานกว่า รสชาติจะอ่อนกว่าของถั่วลันเตานะคะ แต่รสชาติคล้ายๆกันค่ะ โดยส่วนตัวชอบถั่วลันเตามากกว่านะคะ เพราะบรอกโคลี ชิ้นมันค่อนข้างใหญ่อะแล้วมันกรอบมาก กินยากหน่อย กว่ามันจะเข้าปากนะ อร่อยเลยค่ะ ทานเพลินๆนะคะ ของต่องยี่ห้อนี้นะคะ บาง กุ๊กเห็นบางรีวิวอ่ะ มันขายเป็นถุงๆ บางเจ้าก็เหม็นหืน แต่อันเนี้ยไม่เหม็นหืน กรอบไม่มันอร่อยมากค่ะ แล้วก็มีรสชาติด้วยนะคะ เหมือนเขาปรุงรสมา ทราม แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมา ถ่ายอะไรอีกนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ลาไปกับน้องถั่วลันเตากับบรอกโคลี ถ้าใครสนใจนะคะ ลองไป search ร้านดูนะ คิดว่าน่าจะมี ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนด้วย เขาเอามาให้ ก็เลยอยากมาลองชิมนะคะ นี่เห็นไหม ทาดา ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย